ดีค่ะ สาวจีจี้คนโพนพิสัยเมืองบั้งไฟพญานาค บ้านฝังสายแห่บ้านแพสายบือบ้านพื้อผาอ้อมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้จะนำภาพเก่าๆมาเล่าให้ ฟังนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะผู้ที่เขามาชมสาวจีจี้อันนี้ภาพแต่สมัยไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่ที่ไต้หวัน บรรยากาศ ค่ะอยู่ป่ายางจ้ะรอบ ไก่น้อยกับมาดื้ออยู่ใกล้ๆ <laughs> ลึงคนจ้ะเพราะว่าขังไว้ใกล้ๆค่ะ จะมาเล่าสู่ฟังนะคะ อันนี้ผลิตเกี่ยวกับ หลายอย่างจะเฮ็ด หยังก็หน้ากาก หน้ากากดำน้ำจ้ะ ยางก็สั่งมาจากเมืองไทยเฮานี่แหละจ้ะอยู่ไต้หวัน เขต ไทเปเชียนนะคะสาวจีไปอยู่ อ้ายคนอยู่อุดรจ้ะนี่ ฝากบ้านดุงเป็นละจ้ะไอ้ซ่านไส้นะคะ ไปเฮ็ดงานนำกัน ค่ะ สาวจีจี คนนี้ก็เป็นคุณพี่ลิ้นจีค่ะ พี่ลิ้นจี คนพิษณุโลกหรือไงนี่แหละจำไม่ผิดเนาะ ข้างหลังหันกับเป็นคนไต้หวันจ้ะ เป็นเฮ็ดเกี่ยวกับ อ่ารีโมทจ้ะรีโมทโทรศัพท์ อันที่เป็นยางที่เป็นนั่นนะจ้ะ ทั้งในของรีโมทโทรศัพท์ หน้ากากโทรศัพท์จ้ะอุปกรณ์ทั้งในของโทรศัพท์จ้ะเป็นยางเป็นเลี้ยวนะจ้ะมื้อนี้สาวจีจีกะเฮ็ด อ่าเป็น แว่นแว่นแว่นกันน้ำจ้ะ ที่มันเป็นสายเป็นยางยางรอบๆสีชมพูนะจ้ะ สีชมพูนี่ หมู่หมู่ที่โรงงานถ่ายให้นะจ๊ะถ่ายไว้เบิ้งว่าซั่นค่ะว่า ตอนนี้ก็ นั่งกินข้าวจ้ะ นั่งกำลังนั่งกินข้าวเมื่อยเฮ็ดงานหนาสวยม้อยในจักหน่อย <laughs> เฮ็ดงานดึกนะจ๊ะ หน้าหน้าห้อง หลังตู้เย็นหันก็เป็นห้องนอนจ้ะ มี สามห้องห้องผู้หญิงสามห้องห้องผู้ชายห้องหนึ่งจ้ะคนงานบ่หลายจ้ะ รวมหมดในโรงงานเนี่ยประมาณสามสิบคนจ้ะโรงงานแบบครอบครัว ค่ะ นี่ก็ไปเที่ยว มีหลายรูปนะจ๊ะ ตั้งคืนบาทนี่ ไปเที่ยว ปีที่สามจ้ะเฒ่าแก่พาพาไปเที่ยว ปีที่สามจะกลับบ้านแหละเฒ่าแก่พาไปเที่ยว ทางใต้ทางเหนือของ ไต้หวันนะจ๊ะอันนี้พี่คน ไต้หวัน เสี่ยวลี่ อยู่อันนั่นก็ รถไฟรถไฟ อันของไต้หวันจ้ะที่เพิ่นเป็น พิพิธภัณฑ์รถไฟฟ้านะคะ ไปเล่นไปเที่ยวกัน ภาพนี้ก็เอ้าร้อยแล้ว เอาเจละแผ่นนะจ๊ะไปแล้ว เถ่าแก่ เถ่าแก่จากคนนี้ เสื้อสีชมพูสวยๆ สาวจีจีไอซ่านไส้พี่ลิ้นจี พากันไปเที่ยวเทิงเขานะจ๊ะ ไอ้ว้าเบย <laughs> ซื้อซื้อเขาไต้หวันเพื่อน <laughs> ไอ้เบยไอ้เบยนะจ๊ะคนอย่างบุลืมแล้วลืมจังหวัดแล้วแล้ว จ้ะพากันย่างไป น้ำเล่นน้ำเขาจ้ะบรรยากาศ มีสัตว์ป่าพากันย่างเมื่อยแล้วก็นั่งเล่นซะแล้วบัดนี้ จ้าภาพต่อไปจ้านี่ค่ะ น้องลิ้นจีค่ะคนขอนแก่น คนที่สองกับคนเกาหลีไต้หวันจ้าแล้วก็พี่ลิ้นจีแล้วก็สาวจีจี้ค่ะ เที่ยวเทิงเขาย่างเมื่อยย่างล่ะ <laughs> นั่งพักพักกันนั่งพักจ้ะ นั่งพักที่ศาลา อันนี้ก็ ผู้นี้เพิ่นก็เฮ็ดงานคือกันเด้อจ้ะคนไต้หวันเพิ่นก็เฮ็ดงานคือกัน ลืมซื้อแล้วแล้วซื้อว่าหยังบุ <laughs> อายุเราหลายเติบเลยจ้ะ อันนี้ก็สิหยุดงานไปโดนแล้วล่ะเนาะจ้ะ มันหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วเนาะแต่พศสี่สิบเจ็ดสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ไปนั่ง ไปนั่งรับลมบรรยากาศดีดีจ้ะ นั่งรับลม เอาภาพเก่ามาเล่าให้พี่น้องฟังจ้ะ สมัยไปเฮ็ดงาน ไต้หวัน อันนี้ใคร น้องลิ้นจีเออ <laughs> น้องจิ๊บน้องจิ๊บ เฮ็ดงานเก่งๆค่ะเพื่อนนี่ เกี่ยวกับรีโมทโทรศัพท์ เราเฮ็ด ค่ะ ถ่ายข้างบ้านเพื่อน อันนี้ริม ริมสระ ริมบึงน้ำ ที่ไต้หวัน หลังจากนั้นตอนแรกตอนแรกเพื่อนกับพาไป เลี้ยงอาหารจ้ะ ตอนเย็นไปทานอาหาร เถ่าแก่ยิ้มสวยยิ้มแฉ่งเลย ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ คือหอดเล่าอยู่ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิไปยามเล่าอยู่ ถือแต่แม่เนาะ <laughs> เราสิเป็น แบบว่า ใส่สมองหลายจ้ะจะ นั่นปานใดจะความจำบ่ค่อยดีปานใดจ้ะทั้งเราพาลูกออก นี่ก็ช็อตนี้ก็ไปเที่ยวในป่ากันเยอะแยะ ที่เรื่องงานจ้ะพากันไปเที่ยว เที่ยวเขาชมวิวชมเขา ชมน้ำเลยจ้ะ อยู่ในป่า พาไปเที่ยวป่า <laughs> แต่ว่าป่าบ้านเพื่อนบ่มียุงเด้อจ้ะ ค่ะ ขึ้นเขา สะพานอันถนนอันนั้น รถรถไฟล่างจ้ะพากันขี่รถไฟล่างขึ้นไปเที่ยว เทิงเขา ที่ที่ ที่ท่องเที่ยวของเพิ่นจ้ะ หัวหน้าคนนี้จ้ะหัวหน้าคนนี้ เถียงกันตลอดเลยจ้ะกับหัวหน้า <laughs> เพิ่นมักให้มักให้ มักให้สาวจีจี้นะที่แรกสาวจีจี้ก็บ่เว้าบ่ปากนะเพราะว่ามันใส่ ความเครียดในการทำงานจ้ะสาวจีจี้สิผลิตแบบว่า เครื่องซอยหายใจเครื่องออกซิเจนจ้ะอยู่ในห้องฉุกเฉินของ โรงพยาบาลนั่นล่ะจ้ะสาวจีจี้ได้เฮ็ดงานตัวนั้น ซื้อกวนเพิ่นเอิ้นว่าซื้อกวน ต้องใส่สมองงานตัวเดียวต้องใส่ไหวพริบใส่แพงว่าเฮ็ดแบบใดงานมันจะออกมาดีค่ะ งานตัวเดียวแต่ต้องเฮ็ดให้ดีกว่าเก่าจ้ะ ยิ้มแฉ่งเลยค่ะ มีความสุข <laughs> มีความสุขได้ไปเที่ยวกัน สามปีได้หัวแต่ได้ไปเที่ยวครั้งเดียวนะจ๊ะ อันนี้ก็ไปหาหมู ไปหาหมูนะจ๊ะอ่า ภาพคือเป็นล่างๆ ไปหาเพื่อน ไปพ้อกันเพื่อนอยู่สวนหย่อม นะคะ ไปหาเพื่อน ไปเที่ยวแป๊บเดียวก็ขึ้นมาจ้ะไม่ได้ไปโดน เอาปีนหัวแล้ว นี่นะคะ ตะกี้หุ่นดีเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้บ่อยากเว้าถึง วันแรกค่ะ วันแรกที่กลับมาจาก ไต้หวัน กลับไปไหว้หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อพระไสยนะจ๊ะที่หนองคายกับลูกชาย ไปไหว้หลวงพ่อพระไสยขอพรเพิ่นไว้ ให้ได้ไปเด้อจะทำการทำงานได้เงินเด้อว่าซั่นจ้ะ ตอนแรกสาวจีจี้ตรวจโรคบ่ผ่านเนาะจ้ะจนได้ไปบนหลวงพ่อพระไสย จังได้ตรวจโรคผ่านเป็นปอดปอดบ่ดี ปอดมีจุดดำๆเพราะว่าสาวจีจี้เป็นคนบ่แข็งแรงนะคะ บ่แข็งแรงมาแต่น้อยแล้ว เกี่ยวกับปอดปอดไม่ดีนะคะ ค่ะ ขอจบไลฟ์จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เอาภาพเก่าๆมาเล่าให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ สมัยไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนะคะเนาะ ขอขอบคุณและสวัสดีจ้า